ก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทั่วลานเลยหล่นกันทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Art Satthawut ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดู สี่ แอปพลิเคชันนะครับผมสำหรับสายฟรีที่จะหาเงินฟรีๆเข้า True Money Wallet แบบง่ายๆนะครับผมจะมีแอปพลิเคชันไหนบ้าง จะมีแอปไหนที่น่าเล่นน่าโดนใจ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับในปี หกสิบสาม นี้นะครับหรือปี สองพันยี่สิบ เดี๋ยวเราไปดูไปชมไปรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับผมเอาล่ะนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเพราะช่องเราเนี่ยมีกิจกรรมแจกมากมาย และมีคลิปดีๆในการหารายได้เสริมมาให้ท่านผู้ชมอย่างต่อเนื่องดังนั้นเนี่ยหนึ่งกำลังใจของผู้ชมนะครับก็คือหนึ่งไลค์นั่นเอง เพียงแค่กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งๆนะครับก็จะเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปดีๆทำกิจกรรมดีๆมาให้ท่านผู้ชมนั่นเองโอเคครับไปดูกันต่อเลย เอาแล้วนะครับผมก่อนที่เราจะไปดู สี่ แอปพลิเคชันที่เรานำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่า สี่ แอปพลิเคชันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่เราก็อาจจะเคยรีวิวบ้างและในบางแอปก็แทบจะรีวิวหมดแล้วนะดังนั้นนะครับผมก็สามารถไปหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับแอปที่เราจะรีวิวต่อได้ในช่องเลยนะครับและแอปพลิเคชันเหล่านี้ขอพูดนิยามคำว่าสายฟรีก่อนแอปสำหรับสายฟรีแอปสำหรับสายฟรีนะครับก็คือแอปที่ไม่จำเป็นต้องไปลงทุนนะครับก็คือเดี๋ยวนี้มันจะมีทั้งเว็บทั้งแอปอะไรที่แบบโอ้ยต้องไปลงทุนนะแล้วคุณจะได้กำไรมาซึ่งแอปเหล่านั้นนะครับก็มีความเสี่ยงที่จะโดนโกงแล้วก็ปิดไปค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยนะครับวันนี้นะครับผมเราเลยเอาแอปที่เป็นสายฟรีที่สามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้จริงๆมารีวิวให้ท่านผู้ชมนั่นเองแต่ต้องบอกครับขึ้นชื่อว่าแอปสายฟรีอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการเล่นระยะเวลาในการทำนิดนึงนะครับแต่เชื่อว่าสี่แอปนี้ถ้าเล่นพร้อมกันแล้วถ้าถอนพร้อมกันนะครับก็จะได้เงินเยอะพอสมควรเลยแหละเพราะว่าในกลุ่มที่เป็นกลุ่มหาเงินออนไลน์หาเงินฟรีเนี่ยนะครับผมเขาจะเล่นแอปแนวๆนี้นะซึ่งอาจจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะอันนี้พูดก่อนเลยว่าหนึ่งเดือนแต่บอกแล้วนะครับมันเป็นเงินฟรีดังนั้นเนี่ยเงินตรงนี้นะครับมันก็ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยก็ได้เงินฟรีเนาะขึ้นชื่อว่าเงินฟรีนะครับผมโอเคประมาณนี้นะเชื่อว่าถ้าใครมีความขยันมีความอดทนนะครับผมค่อนข้างจะดีเนี่ยผมเชื่อเลยว่าก็น่าจะสามารถเก็บรายได้จากตรงนี้ไปได้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกับที่แอปแรกเลย โอเคครับผมแอปพลิเคชันแรกนะครับนั่นก็คือแอป MewU นั่นเองนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เราได้รีวิวไปแล้วนะครับแอปพลิเคชัน MewU เป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้ตอบแบบสอบถามนะครับผมและยังสามารถจะนำไปแลกเป็น True Wallet ได้นั่นเองนะครับ โดยสามารถแลก True Wallet ตามขึ้นหน้าจอเลยเห็นไหมเออนะครับแอปพลิเคชันนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันการทำแบบสอบถามที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะมั่นคงนะครับ เพราะแอปนี้เนี่ยอยู่คู่กับเอ่อคนที่ทำงานสายฟรีทำงานหาเงินออนไลน์เนี่ยมานานแล้วนะครับประมาณ หนึ่ง ปี สอง ปีแล้วนะครับเป็นแอปที่หลายคนรีวิวและมีเสียงกระแสตอบรับอย่างดีเลยสำหรับแอป MewU นะครับซึ่งระยะการถอนเนี่ยอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับแต่ก็ยังเป็นแอปที่หลายๆคนยังเลือกจะเล่นนะครับผมก็เดี๋ยวเรานะครับจะทำการขึ้นรูปตัว ไอนะครับผมซึ่งเป็นคลิปที่เราได้รีวิวแอป MewU ตรงนี้เอาไว้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปดูได้ซึ่งแอปนี้ต้องบอกว่าเป็นแอปหนึ่งที่ในระยะหนึ่งเดือนผมการันตีว่าจะสามารถถอนได้อย่างแน่นอนนะสำหรับใครที่ขยันพอนะจ๊ะโอเคไหม แอปที่สองครับแอปนี้ชื่อว่า Boost Match นะครับหรือ BuzzMatch นะซึ่งแอปนี้นะครับต้องบอกว่ามีอยู่สองชื่อด้วยกันนะครับคือ BuzzMatch นะครับแล้วก็เอ่อเป็น Casin นะครับหรือว่า BuzzBreak ด้วยอันนี้มันจะอยู่ในเครือเดียวกันนะครับถ้าในระบบปฏิบัติการ iOS จะชื่อว่า BuzzMatch นะครับแต่ถ้าในระบบปฏิบัติการ Android จะชื่อว่า Casin ซึ่งแอปนี้เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่คนเล่นเยอะมากๆนะครับเป็นแอปพลิเคชันอ่านข่าวนั่นเองเออเพียงแค่ท่านผู้ชมอ่านข่าวนะครับเลื่อนให้วงล้อเก็บสะสมแต้มครบนะครับมันก็จะสามารถนำไปแลกเป็นเงินสดเข้า True Wallet นะหรือว่าเงินสดเข้าธนาคารก็ได้นะครับซึ่งตัวผมเองแลกกับแอปนี้มาค่อนข้างเยอะแล้วนะแล้วก็มีคนที่มาเล่นตามก็แลกกับแอปนี้ไปค่อนข้างเยอะแล้วนั่นเองนะครับผมแอปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่เหมาะสำหรับคนเชิญเพื่อนนะแต่สำหรับสายฟรีก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าสามารถทำได้แบบวันละโอ้โหหลายหลายพัน coin เลยนะครับผมซึ่งสามารถที่จะเล่นได้นะสำหรับสายฟรีค่อนข้างจะเหมาะเลยนะครับผมแลกเข้าธนาคารสี่ร้อยบาท PayPal ก็ได้นะครับผมอะไรก็ได้นะครับผมก็สามารถลองไปดูรีวิวได้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตัวไอให้นะครับผม แอปที่สามนะครับนั่นก็คือแอป Toluna นะครับผมอ่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่อยู่มานานแล้วนะก็ปีกว่าแล้วนะครับสำหรับแอป Toluna เป็นแอปพลิเคชันในการตอบแบบสอบถามนั่นเองนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน Toluna แอปพลิเคชัน Toluna นะครับเป็นแอปการตอบแบบสอบถามที่เราเพิ่งจะรีวิวกันไปเมื่อไม่นานนี้เลยนะน่าจะคลิปที่แล้วด้วยซ้ำนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ยังคงน่าเล่นอยู่นะครับและก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่ต้องบอกว่าหาเงินได้เร็วพอสมควรเลยนะครับผมสำหรับแอป Toluna แต่มันจะมีปัญหาเนาะตอนเนี้ยที่ว่าถ้าเรายืนยันด้วยอีเมลเนี่ยมันจะไม่ส่งอีเมลมาดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการแก้ไขนะครับก็บอกคร่าวๆก่อนว่าอาจจะต้องไปลงทะเบียนในเว็บนะครับแทนนะครับสำหรับแอป Toluna แต่แอปนี้นะครับสามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้นะครับแล้วก็สามารถถอนเข้าธนาคารถอนเข้าต่างๆได้เลยนะครับก็ลองไปดูรีวิวที่ผมนำมาให้ท่านผู้ชมดูที่รูปตัวไอเลยนะครับผมโอเค มาต่อที่แอปที่ สี่ นะครับ แอปที่ สี่ คือแอปพลิเคชัน Royal Casino นั่นเองนะครับผมอ่ะทำไมมีบางคนนะครับบอกว่าเฮ้ยทำไม Royal Casino เข้ามาอยู่ในแอปสายฟรีต้องบอกก่อนว่าแอปพลิเคชัน Royal Casino เป็นแอปเกมที่เราสามารถเล่นได้โดยจะมีตัวกลางการแลกเปลี่ยนที่เรียกว่าชิปนะครับท่านผู้ชมสามารถไปหารีวิวในช่องผมได้เลยเพราะว่าผมรีวิวแอป Royal เยอะมากๆเลยนะครับผมอ่ะบอกก่อนนะสำหรับใครที่เป็นคนดูใหม่ผู้เล่นใหม่นะครับต้องบอกก่อนตรงนี้ว่ามันเป็นสายฟรีอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสำหรับสายฟรีให้ดูแบบจริงๆเลยนะครับผมซึ่งแอปนี้ถ้าใครโหลดมาจะมีชิปอยู่ทั้งหมด สองหมื่น ชิปนะครับซึ่ง หนึ่ง ล้านชิปจะเท่ากับหนึ่งร้อยบาทนะและ หนึ่งแสน ชิปจะเท่ากับ หนึ่งแสน บาทซึ่งท่านผู้ชมครับแอปพลิเคชันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่เล่นเกมเนาะซึ่งถ้าใครเข้ามาตั้งแต่แรกเนี่ยจะมีอยู่ สองหมื่น ชิปใช่ไหมครับแล้วก็ท่านผู้ชมเมื่อเข้าไปไปที่กิจกรรมแล้วใส่โค้ดนะเป็นโค้ด พี เอ็ม ซี ท่านผู้ชมจะได้อีก หนึ่งแสน ชิปจะเท่ากับว่าท่านผู้ชมจะได้ สิบสอง บาทในการเริ่มเกมแล้วขั้นต่ำในการถอนนะครับก็คือบัตรทูห้าสิบ บาทใช่ไหมบัตรทูห้าสิบ บาทจะใช้จำนวน เจ็ดแสน ชิปนะครับตอนนี้ท่านผู้ชมโหลดแอปเข้ามานะครับแล้วท่านผู้ชมใส่โค้ดนะอะไรพวกนี้นะมันจะมีอยู่ทั้งหมดแสนสองนะครับก็ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ชิปท่านผู้ชมต้องหาให้ได้ประมาณอีก ห้าแสนแปดหมื่น ชิปท่านผู้ชมจะสามารถทำการแลกไปบัตรทูได้นะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยถึงสำหรับสายฟรีกันในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับแอป Royal Casino ซึ่งผมก็มาแนะนำให้ดูว่าแอปนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปสำหรับสายฟรีที่สามารถหาเล่นได้นั่นเองนะครับเพราะว่าแอปพวกนี้มีหาดาวน์โหลดได้ทั้ง Play Store และ App Store เลยนะเออผมจะหาครอบคลุมให้มาเนาะโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ สี่ แอปพลิเคชันที่น่าเล่นในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับบางแอปอาจจะถูกใจท่านผู้ชมและบางแอปอาจจะไม่ถูกใจท่านผู้ชมอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าอันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่ผมคิดว่ามันหาเงินได้จริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาสอนเทคนิคในการหาเงินแบบสุดๆสำหรับ สี่ แอปนี้อย่างแน่นอนโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับผมจะพยายามหาแอปสำหรับสายฟรีมาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนแล้วถ้าอยากให้มีคลิปแบบนี้มาแนะนำแอปอีกซึ่งต้องบอกว่ามีแอปอีกเยอะมากมายที่ท่านผู้ชมครับผมอาจจะยังไม่ได้รีวิวเพราะว่ามันเป็นแอปที่ดีมากๆเลยนะแล้วก็เป็นแอปที่ไม่ต้องลงทุนเลยด้วยดังนั้นถ้าอยากให้มี อี พี ต่อไปนะครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับขอสักห้าสิบไลค์กำลังพอดีเลยนะโอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า see you ทุกในคลิปจุ๊บๆบ๊ายบายสวัสดีครับ